สวัสดีครับท่านผู้โสและพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านวันนี้เราขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะว่าเป็นวันที่เราระลึกครบรอบ184ปีของคริสตจักรไมตรีจิตบรรพชนของเรานะครับได้ฝ่าฟันอุปสรรคและดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะว่าท่านได้รักษาความศรัทธาความเชื่อและในวิดีกันท่านได้ถ่ายทอดความเชื่อมาถึง รุ่นของพวกเราในทุกวันนี้และชีวิตที่มีสติปัญญาของท่านเหล่านี้ได้ถ่ายทอดมาถึงเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับหัวข้อคำเทศนาปรากฏอยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่7ปัญญาจารย์บทที่7ได้พูดถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ได้เป็นการเริ่มต้นของการเทศนาในซีรีส์ของปัญญาจารย์ เราทุกท่านรู้นะครับว่าปัญญาจารย์นั้นในภาษาฮีบรูหมายถึงผู้ที่มารวมตัวกันเขาใช้คำว่าโคเฮเลตครับภาษาจีนใช้คำว่าถ่วงเต๋าก็คือคำว่านักเทศหรือผู้ประกาศคำคำนี้มาจากคำว่าที่ประชุมครับก็คือหมายถึงว่าที่ประชุมที่ใช้นมัสการพระเจ้าของคนยิว ความเชื่อดั้งเดิมเชื่อกันว่าโซโลมอนนั้นซึ่งเป็นกษัตริย์เป็นผู้ที่ประพันธ์ปัญญาจารย์และท่านได้ประพันธ์ปัญญาจารย์และเขียนปัญญาจารย์นี้ในช่วงปลายรัชสมัยของพระองค์ท่านคือท่านได้ผ่านชีวิตมาทุกรูปแบบจนกระทั่งท่านได้เห็นถึงภาพที่ เกิดขึ้นในชีวิตของคน คนเราแสวงหาความสุขในสิ่งของต่างๆในโลกนี้และในเดียวกันคนเราก็พบกับความซึมเศร้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ปัญญาจารย์ทำให้เราเห็นถึงความหมายของชีวิตผ่านสายตาของคนที่ฉลาดที่สุดและทั้งชีวิตของกษัตริย์โซโลมอนนั้นเขาดิ้นรนหาความหมายของสิ่งที่มนุษย์ต้องการเขาได้สัมผัสกับความสุขทุกรูปแบบแต่เขาไม่ได้เห็นถึงความหมายใดๆเลยท้ายที่สุดนั้น ท่านต้องยอมรับว่าความเชื่อในพระเจ้าเป็นหนทางเดียวที่คนเราจะพบกับความหมายชีวิตได้ ชีวิตเรานั้นก็จะไร้ความหมายถ้าไม่มีพระเจ้าครับแทนที่เราจะหาความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวให้เรามุ่งเน้นไปที่พระเจ้าซึ่งเป็นองค์นิรันดร์ของเราปัญญาจารย์7บทแรกนะครับอธิบายถึงสิ่งของต่างๆที่อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ ซึ่งภายใต้ดวงอาทิตย์นั้นก็คือจริยธรรมของโลกวิทยาศาสตร์หลักปรัชญา และสิ่งของชั่วคราวฝ่ายโลกก็หมายถึงความบันเทิงความสนุกสนานความเพลิดเพลิน หรือแม้กระทั่งการกินและการดื่มการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆการสร้างอาคารสถานที่ ท่านเป็นผู้ที่สร้างพระวิหาร ท่านมีทรัพย์สมบัติมากมายท่านมีความรู้ความเข้าใจในกฎเกณฑ์บัญญัติของพระเจ้าหรือ ท่านรู้ว่าแม้ว่าจะรักษาบัญญัติของพระเจ้าแต่ไม่มีพระเจ้าทุกอย่างนั้นก็เป็นอนิจจังเราต้องรู้จักพระเจ้าครับเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกสิ่งก็จะไม่อนิจจังในบทที่8ถึงบทที่12ของปัญญาจารย์นั้นสอนว่าเราควรจะมีชีวิตอยู่อย่างไร พอมาถึงบทสรุปของปัญญาจารย์ กษัตริย์โซโลมอนก็บอกว่าพวกเราที่เป็นผู้ที่อ่านนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องยอมรับพระเจ้าตั้งแต่เยาว์วัยเพื่อที่เราจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าตลอดชีวิตความอนิจจังนะครับบรรยายไว้ในพระธรรมปัญญาจารย์มีคำตอบสำหรับความอนิจจังครับ
สิ่ง ห่วง
และคำตอบของความอนิจจังก็คือพระเยซูคริสต์มนุษย์นั้นพบกับความอนิจจังภายใต้ดวงอาทิตย์ แต่ว่าพระเจ้ามีคำตอบครับคือเหนือดวงอาทิตย์ยังมีพระเยซูคริสต์ที่เป็นผู้ที่เป็นพระเจ้าครอบครองและเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรามนุษย์นั้นมีความปรารถนาลึกๆในการที่จะเติมเต็มชีวิตหาความหมายของชีวิตพระเจ้าได้ตอบสนองความปรารถนาโดยเติมพระเยซูเข้ามาเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายมีชีวิตนิรันดร์พระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามเราในการที่จะแสวงหาวัตถุสิ่งของในโลกนี้ แต่สิ่งต่างในโลกนี้นั้นจะว่างเปล่าและไร้คุณค่าถ้าไม่มีพระเยซูถ้าไม่มีพระเจ้าทุกอย่างจะไร้ความหมาย เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะครับเลือกได้ว่าจะอยู่ในทางที่พระเจ้าออกแบบไว้หรือจะเลือกออกนอกทาง เราต้องเลือกว่าจะให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งหรือจะเอาตัวเรามาเป็นที่หนึ่ง และนี่คือความแตกต่างของคนที่มีสติปัญญากับคนที่ไร้ปัญญา ในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่7ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่า สติปัญญาหรือปัญญานั้นทำอะไรกับชีวิตของเราได้บ้าง ประการแรกครับปัญญานั้นนำชีวิตที่ดีขั้นกว่าพูดง่ายๆก็คือว่าปัญญาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านั้นนำชีวิตให้เราดีขึ้นครับในข้อที่1นะครับพระคัมภีร์บอกว่าชื่อเสียงดีก็ดีกว่าน้ำมันหอมอย่างดีและวันตายก็ดีกว่าวันเกิดคำว่าน้ำมันหอมนั้นมีความหมายว่าความสนุกสนานความมั่งคั่งความสนุกสนานนั้นเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากปรารถนาความมั่งคั่งก็เช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เขาลืมไปนะครับว่ามีวันหนึ่งเขาต้องตายความสนุกสนานหรือแม้กระทั่งความมั่งคั่งนั้นเป็นเหมือนกับน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมเพียงชั่วคราวเท่านั้น พี่น้องเห็นไหมครับคนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญานั้นเขาต้องเลือกเอาชื่อเสียงดีเขาต้องมีชีวิตที่สร้างผลงานสร้างคุณประโยชน์ที่ดีงามให้กับโลกใบนี้พระคัมภีร์กล่าวต่อไปนะครับว่าวันตายนั้นดีกว่าวันเกิด วันเกิดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์นะครับ โยบนั้นสังเกตเห็นถึงความทุกข์นี้ท่านก็เลยสาปแช่งวันเกิดของตัวเองแต่สำหรับคนชอบธรรมนะครับ วันตายคือจุดเริ่มต้นแห่งความสุขนิรันดร์เพราะฉะนั้นความตายนั้นนำคนชอบธรรมเข้าสู่ความสงบและการพักผ่อนนิรันดร์เพราะว่าเขาได้ไปอยู่กับพระเจ้าครับเขาได้พักสงบจากการงานของเขาและพระคัมภีร์กล่าวต่อไปในข้อที่2ว่างานไปงานศพไปดีกว่าไปงานเลี้ยงไปยังเรือนที่มีการคร่ำครวญก็ดีกว่าไปยังเรือนที่มีการเลี้ยงกัน ความโศกเศร้าก็ดีกว่าการหัวเราะ ความโศกเศร้าเกิดในงานศพทุกงาน เวลาไปงานศพเราเห็นถึงความตายมันก็จะส่งเสริมให้ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคนที่ไปร่วมงานศพนะครับถ้าเขาไม่ได้รับบทเรียนชีวิตเพิ่มเติม คนนั้นไม่ได้รับประโยชน์พระคัมภีร์บอกว่าเรามักจะพบคนที่มีปัญญาในงานศพในขณะที่เราจะพบคนโง่เขลาในงานปาร์ตี้เพราะมีความเป็นไปได้ครับที่คนที่ไปในงานเลี้ยงนะครับเขาจะหลงแล้วก็ติดอยู่กับความเพลิดเพลินจนลืมพระเจ้า ประการต่อไปนะครับ พระคัมภีร์บอกปัญญาจะนำชีวิตที่ดีขั้นกว่านั้นก็คือการได้ยินการตักเตือนของคนฉลาด ในข้อที่5นะครับบอกว่าฟังคำตำหนิของคนที่มีปัญญายังดีกว่าฟังเพลงของคนเขลาพี่น้องจะเห็นนะครับว่าพระคัมภีร์กำลังเปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่ากันอะไรดีกว่ากันอะไรดีกว่ากันที่งานเลี้ยงนะครับก็จะมีเสียงเพลงจะมีเสียงหัวเราะแต่กับคนเขลาคนโง่เขลากับคนโง่เขลาด้วยกันเพลงของเขา เสียงหัวเราะของเขานั้นก็เหมือนกับหนามครับหนามที่ถูกโยนลงไปในกองไฟ พี่น้องเวลาเราโยนหนามแห้งๆนะครับลงไปในกองไฟเนี่ยมันจะมีเสียงเพี้ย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 มันแตกนะครับแต่เนื้อของต้นหนามเนี่ยมันน้อยนะครับไฟมันก็ไม่แรงและแป๊บเดียวเองมันก็จะหายไปไม่เร็วครับแต่ร้อนน้อยเสียงหัวเราะของคนโง่ก็เหมือนกันและบทเพลงของคนโง่ก็เป็นอย่างนั้นแต่หลายๆครั้งทีเดียวเวลาที่เราได้ยินการตักเตือนของคนที่ฉลาดกว่าเราหรือท่านผู้อาวุโสเหล่านั้นหลายๆครั้งนั้นเราก็ขัดเคืองใจไม่พอใจพระคัมภีร์บอกว่าฟังคำเตือนของคนที่มีปัญญาก็ดีกว่าประการต่อไปคือจุดจบดีกว่าจุดเริ่มต้นครับพระคัมภีร์ข้อที่8บอกว่าเบื้องปลายของสิ่งใดๆก็ดีกว่าเบื้องต้นของสิ่งนั้นๆจิตใจที่อดกลั้นก็ดีกว่าจิตใจที่อหังการหลายสิ่งในชีวิตของเรานะครับเริ่มต้นด้วยเจตนาที่ดีแต่ไปไม่ถึงสุดท้ายครับไปไม่รอดมีจุดเริ่มต้นแต่ไม่มีบทสรุปหลายสิ่งเริ่มต้นด้วยความเศร้าโศกครับหลายสิ่งนั้นเริ่มต้นด้วยความยากลำบากพี่น้องครับ184ปีที่แล้วนะครับคริสตจักรไมตรีจิตเนี่ย โดย มิชชันนารีศาสนาจารย์วิลเลียมดีนท่านนั้นเดินทางมาที่ประเทศไทย ปรากฏว่า รัฐบาลไทย ไม่ยอมให้ประกาศกับคนไทยครับแต่มีคนจีนที่อยู่แถวแถวเยาวราชนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเฒ่าแก่แต่ส่วนใหญ่นั้นก็มารับจ้างเป็นกรรมกรสมัยนั้นก็เรียกว่าจับกังก็ให้ประกาศกับคนจีนที่อยู่ในละแวกทรงวาดนะครับวัดเกาะท่านเริ่มต้นด้วยความยากลำบากครับแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับณเวลานี้ก็ดีกว่าจุดเริ่มต้นเมื่อ184ปีนี้อย่างมากมายชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเริ่มต้นด้วยความยากลำบากบางทีเริ่มต้นด้วยความเศร้าโศกครับแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าจะสิ้นสุดสำเร็จในความสุขและ สันติภาพ การต่อไปครับความอดทนดีกว่าความเย่อหยิ่งจองหอง ความอดทนนั้นเป็นคุณธรรมที่เราแสวงหาครับในขณะที่ความเย่อหยิ่งนั้นนำเราไปสู่ความขัดแย้งและการทำลายล้าง ความเย่อหยิ่งนั้นทำให้เกิดความโกรธความเย่อหยิ่งนั้นอยู่ในใจของคนโง่แต่ความอดทนนั้นเป็นเครื่องบ่งบอกถึงสติปัญญาและความอดทนนั้นจำเป็นต่อความรอดของเราคืออดทนรักษาความเชื่อไว้จนถึงบั้นปลายหรือจนถึงที่สุดพระคัมภีร์บอกว่าเบื้องปลายของสิ่งใดๆก็ดีกว่าเบื้องต้นของสิ่งนั้นๆจิตใจที่อดกลั้นก็ดีกว่าจิตใจที่อหังการอดทนอดกลั้นนะครับประเด็นต่อไปครับปัจจุบันดีกว่าอดีตเราอาจจะถามว่าทำไมเมื่อก่อนดีกว่า คนเรานะครับมักจะนึกถึงวันเก่าๆดีๆไว้ใช่ไหมครับมักจะโอดควรบอกว่าสิ่งต่างๆสมัยก่อนเนี่ยมันดีกว่าสมัยนี้พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้าในข้อที่10บอกว่าอย่าว่าทำไมอดีตดีกว่าปัจจุบันเพราะที่เจ้าถามเช่นนั้นไม่ได้ถามด้วยใช้ปัญญาหลายหลายคนนั้นละเลยโอกาสที่ดีในปัจจุบันโดยจมอยู่กับอดีตแต่ถ้าเขามีสติปัญญานั้นเขาก็จะสามารถที่จะเห็นถึงความหมายของปัจจุบันได้เขาจะเห็นคุณค่าของปัจจุบันได้แต่เมื่อเขาเห็นคุณค่าของปัจจุบันเขาจะสามารถที่จะเดินเข้าสู่อนาคตได้แม้ว่าปัจจุบัน ยังมีความทุกข์อยู่แม้ว่าปัจจุบันนี้ยังมีการทดลองอยู่แต่เขาเห็นอนาคตครับว่า เขาจะต้องไปถึงสันติภาพพระพรของพระเจ้าที่รออยู่ข้างหน้าประการต่อไปครับสติปัญญานั้นมีกว่าดีกว่าความมั่งคั่งข้อ11นะครับพระคัมภีร์บอกว่าปัญญาดีกว่ามรดกและเป็นประโยชน์แก่คนที่ได้เห็นดวงตะวัน ความมั่งคั่งนั้นอาจจะมีข้อดีก็คือว่าสมมติว่ามีเงินนะครับก็สามารถใช้เป็นเครื่องป้องกันชีวิตได้ คนมีเงินนะครับก็อาจจะมีชีวิตยาวกว่าคนอื่นหน่อยคนที่มีเงินนะครับอาจจะมีเพื่อนกินเยอะๆเยอะมาก แต่ปัญญาดีกว่ายังไงครับเพราะว่าคนที่มีปัญญานั้นเขาเห็นว่าความร่ำรวยไม่มีประโยชน์ในวันพิพากษาครับเขาเห็นว่ามรดกนะครับอาจจะมีการแย่งกันก็ได้พี่น้องสังเกตนะครับ ครอบครัวที่มีเงินทองมากมายเนี่ยเวลาแบ่งมรดกเนี่ยมักจะแบ่งกันไม่ค่อยลงตัวนะครับ ความร่ำรวยนั้นอาจจะทำให้สิ่งต่างๆแย่ลง ข้อต่อไปครับ วันที่ทุกข์ยากดีกว่าวันที่เจริญ พี่น้องครับเราต้องพิจารณานะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าทำหรือกำหนดไว้ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้พระคัมภีร์บอกว่าจงพิจารณาพระราชกิจของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้คดใครจะเหยียดให้ตรงได้เล่า พระเจ้ามีพระประสงค์ของพระองค์ซึ่งไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้และพระประสงค์ของพระองค์นั้นมีวัตถุประสงค์ที่ดีครับแม้ว่าวันแห่งความเจริญรุ่งเรืองและในวันแห่งความทุกข์ยากลำบากเราต้องรู้จักจัดการกับทั้งสองเรื่องนี้คือวันแห่งความเจริญกับวันแห่งความทุกข์ยากถ้าเราจัดการให้ดีนะครับในวันเพลิดเพลินในวันเจริญรุ่งเรืองเราจะมีความสุขเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นแต่เมื่อเข้ามาถึง ความทุกข์ยากลำบากวันแห่งความทุกข์ยากลำบากเราต้องได้รับบทเรียนเราจะต้องสามารถอดทนและเราสามารถผ่านบทเรียนต่างๆเหล่านั้นได้พี่น้องครับอย่าโกรธนะครับอย่าโกรธพระเจ้าในสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับพระคัมภีร์บอกว่าในเวลาที่รับสิ่งดีๆก็จงชื่นชมยินดีแต่ในเวลาที่ได้รับสิ่งร้ายๆก็จงพินิจพิจารณาพระเจ้าทรงบันดาลให้มีทั้งสองอย่างเพื่อมนุษย์จะค้นไม่พบว่าเมื่อเขาล่วงไปแล้วจะมีอะไรตามเขามาในภายหลังพี่น้องครับพระคัมภีร์บันทึกว่ามีวาระร้องไห้และวาระหัวเราะนี่คือ8อย่างนะครับที่เป็นเรื่องที่สำคัญในบทที่7ของปัญญาจารย์ประการต่อไปนะครับเรา จะต้องเรียนรู้ความจริงของชีวิตในทุกๆโอกาสสำหรับคนที่มีปัญญาหมายความว่า คนที่ดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีสติปัญญานั้นเขาจะเรียนรู้ความจริงเรียนรู้บทเรียนของชีวิตในทุกๆโอกาส พี่น้องครับในข้อที่2นะครับผมจะขอเน้นในบรรทัดสุดท้ายว่าเอาเหตุการณ์นั้นใส่ไว้ในใจครับเมื่อใส่ไว้ในใจหมายความว่าเกิดการเรียนรู้ คนที่มีสติปัญญานั้นเขาทำความเข้าใจเรียนรู้จากชีวิตผ่านเหตุการณ์ต่างๆได้ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะดีหรือร้ายครับไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะทำให้เราหัวเราะหรือเหตุการณ์นั้นทำให้เราโศกเศร้าปัญญาจารย์บทที่7ข้อที่3บอกว่าความโศกเศร้าดีกว่าการหัวเราะเพราะความโศกเศร้าบนใบหน้าทำให้จิตใจยินดีปัญญาจารย์บทที่2ข้อ14บอกว่าคนมีปัญญานะครับมีตาอยู่ในสมองหมายความว่าเขามองเห็นนะครับว่าเขาจะเดินไปแล้วเขาเจออะไรแต่คนโง่เขลานั้นเดินในความมืดพี่น้องครับคำตำหนิของคนมีสติปัญญาก็ดีกว่าการเข้าไปในสถานที่ต่างๆเพื่อวัตถุประสงค์เพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องเรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านั้นประการสุดท้ายครับ สติปัญญานั้นนำเราให้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า การที่เราจะให้คุณค่าต่อสิ่งต่างๆนะครับรอบตัว เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาชีวิตเราถึงมีค่าครับในความเป็นจริงคนส่วนใหญ่นั้นทำตรงกันข้ามเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเนี่ยแสวงหาคุณค่าของโลกมากกว่าแสวงหาคุณค่าของสวรรค์พี่น้องเห็นไหมครับในข้อที่7นะครับบอกว่าแท้จริงการกดขี่ข่มเหงทำให้ผู้มีปัญญาโง่ไป และสินบนก็ทำลายสามัญสำนึกเสียพี่น้องครับคนที่มีปัญญานะครับเขาเห็นถึงคุณค่าของจิตวิญญาณคุณค่าของสวรรค์ คนชาวโลกนะครับเขาใช้สินบนในการซื้อความสะดวกสบายแล้วก็ทำลายสามัญสำนึกของคนทั่วๆไปคนที่ซื้อได้นะครับก็คือคนที่มีราคาถูกเราต้องไม่ลดคุณค่าของชีวิต โดยการขายตัวเองกับสินบนบางคนนั้นอาจจะลดคุณธรรมคุณค่าของชีวิตโดยการแลกกับชื่อเสียงของตัวเองหรือแลกกับอำนาจที่จะไปกดขี่ข่มเหงคนอื่นนี่คือการลดคุณค่าของชีวิตเพราะเขาให้คุณค่าชีวิตที่ผิดทำให้ชีวิตหลงจากทางของพระเจ้าแต่ถ้าเราให้คุณค่าปัญญาให้สูงไว้เราจะดำเนินชีวิตอย่างสุขุมรอบคอบเราจะดำเนินชีวิตด้วยความอดทนอดกลั้นเราก็จะตระหนักถึงคุณค่าและยึดมั่นใน สิ่งที่ตัวเองยึดถือไว้แต่คนโง่หรือคนที่ขาดปัญญานั้นเขาจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของความโลภตกอยู่ภายใต้อำนาจของความหลง และตกอยู่ภายใต้อำนาจของความเย่อหยิ่งครับปล่อยให้อารมณ์ควบคุมปัญญาสติของตัวเองปล่อยให้อารมณ์นั้นอารมณ์โกรธนั้นทำลายบุคลิกภาพและสุขภาพของตัวเองพี่น้องครับปัญญาจารย์สรุปให้เราเห็นถึงการดำเนินชีวิตที่ต้องอาศัยสติปัญญาของพระเจ้า สติปัญญามาจากพระเจ้า ความเชื่อความศรัทธามาจากพระเจ้าความไว้วางใจมาจากพระเจ้าความชื่นชมยินดีความเพลิดเพลินในชีวิตก็มาจากพระเจ้าและสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างก็มาจากพระเจ้าฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจริญรุ่งเรืองหรือเราจะเผชิญปัญหาวิกฤตเราจะต้องให้สิ่งนั้นเป็นเหมือนบันไดที่นำชีวิตของเราก้าวสูงขึ้นไปปัญญาจารย์ทำให้เราเห็นถึงความว่างเปล่าความอนิจจังนะครับแต่ความว่างเปล่าความอนิจจังนั้นไม่สามารถจะนำเราไปสู่ความสิ้นหวังได้ถ้าเรามีพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ชีวิตของเรานั้นอยู่ภายใต้ร่มแห่งพระคุณ ร่มแห่งพระสิริของพระมีคนสองประเภทนะครับจะตอบสนองต่อพระธรรมปัญญาจารย์คนประเภทแรกเขาไม่รู้วันเวลาว่ามีจำกัดจึงใช้ เวลาแต่ละวันอย่างไร้ค่าใช้ชีวิตแบบน่าเสียดายแต่คนที่สองเป็นคนที่มีสติปัญญานะครับแต่แม้จะรู้ว่าวันเวลามีจำกัดแต่กลับเลือกใช้เวลากับสิ่งที่ไร้ค่าสองประเภทนี้เนี่ยนะครับน่าเสียดายเสียใจประเภทแรกบอกว่าไม่รู้เวลาว่ามีจำกัดที่สองบอกว่ารู้ว่าเวลามีจำกัดแต่ทั้งสองประเภทนั้นเลือกเหมือนกันคือเลือกที่จะใช้เวลาของเขาอย่างไร้ค่าและอีกอย่างนึงก็คือว่าเลือกใช้เวลากับสิ่งที่ไร้ค่าใช้เวลากับสิ่งที่ไร้ค่านั่นคือคนสองประเภทที่
โอหัง
น่าเสียดายเพราะว่าเขาว่างเปล่าครับแต่สำหรับเราที่มีพระเจ้าเราควรเข้าใจความจริงของชีวิตในปัญญาจารย์บทที่7นี้เรารู้ว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นบ่อกเกิดของสติปัญญาเราจะมีชีวิตที่ว่าอยู่อย่างไม่เสียดายและเราจะตายอย่างไม่เสียใจ อยู่อย่างไม่เสียดายตายก็ไม่เสียใจขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ